สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
โครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานหรือว่าบ่อจิ๋วนะคะ ก็เป็นโครงการที่เพิ่มประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำเพื่อให้เกษตรกรเขาได้ใช้ในช่วงของเกิดภัยแล้งค่ะพี่ปุ๊ก
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหาด้านน้ำเนี่ยนะคะไม่ยากเลย ไปยื่นเรื่องได้นะคะที่กรมพัฒนาที่ดินค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยเรามีตัวอย่างของการทำบ่อจิ๋วนะคะในไร่นาในแปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะในช่วงนี้นะคะ เกษตรสีเขียวกับกรมพัฒนาที่ดินค่ะ
ค่ะ
สถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชรได้ขับเคลื่อนโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานจากกรมพัฒนาที่ดิน โดยทางสถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชรได้ดำเนินการสำรวจและรวบรวมรายชื่อเกษตรกรที่มีความต้องการสระน้ำและคัดเลือกเกษตรกรโดยพิจารณาถึงความเหมาะสมของพื้นที่ หลังจากคัดเลือกเกษตรกรได้แล้วจึงจะดำเนินงานขุดสระน้ำขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรให้กับเกษตรกรที่มีความจำนงต้องการขุดบ่อน้ำไว้บรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำไว้ใช้ในการเกษตร
ปัจจุบันนะครับปัญหาของที่ดินแถบนี้ก็คือเรื่องของภัยแล้ง แล้วก็น้ำในเรื่องน้ำที่จะเอาขึ้นมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยระบบน้ำชลประทานเนี่ยในหน้าแล้งเนี่ยปัจจุบันใช้ไม่ได้และมีปัญหาเยอะ เกษตรกรเนี่ยเริ่มเห็นความสำคัญของสระน้ำในไร่นาซึ่งหลายคนคิดว่ามันเปลืองเนื้อที่อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีเกษตรกรรายนี้ที่เขาเข้าไปขอคำแนะนำประกอบกับพื้นที่ของเขาเนี่ยเป็นกลุ่มพื้นที่ที่มีความเหมาะสมปานกลางสำหรับทำนา เวลาช่วงที่น้ำไม่มีเนี่ยมันก็จะแห้ง และข้าวไม่ได้ผล เกษตรกรพอได้น้ำจากสระน้ำเราส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปทำนาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชีวิตของเขาก็คือไปปลูกพืชผสมผสานอื่น ซึ่ง จากความคิดของเขาและจากคำแนะนำเราตรงนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของตลาดเป็นนำ ว่า พืชในแต่ละฤดูเขาจะปลูกอะไร
นางแสงเทียนพรหมมีหรือพี่น้อยคือเกษตรกรอีกคนหนึ่งที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างซ้ำซากอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร แต่เดิมพี่น้อยทำการเกษตรแบบทางเดียวโดยการทำนาปีต้องอาศัยน้ำฝนในช่วงฤดูฝนเป็นหลักปีไหนที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลพี่น้อยก็จะไม่สามารถมีน้ำเพียงพอในการทำนาพี่น้อยจึงได้เข้าไปขอคำปรึกษาจากสถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชรและแสดงเอกสารสิทธิ์ขอแจ้งความจำนงต้องการมีบ่อน้ำไว้ในไร่นาสำหรับทำการเกษตรในฤดูแล้ง ทางสถานีได้ดำเนินงานขุดสระน้ำให้ นอกจากนี้ ทางสถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชรยังแนะนำให้พี่น้อยเลี้ยงปลาในบ่อน้ำเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริม รวมทั้งแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อลดการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ส่งเสริมให้พี่น้อยหันมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกพืชผักหมุนเวียนอีกด้วย
เนี่ยนอกจากมีสระน้ำได้ได้ผลประโยชน์ในที่สระปุ๊บยังมีสวนดาวเรือง ยังได้กล้วยนะคะน้ำได้กล้วยแล้วก็ยังมีแปลงนาค่ะหัวหน้า
อืม อืม
ได้แหล่งน้ำจากตรงนี้คือสามารถน้ำตรงนี้สามารถที่ไปหล่อเลี้ยงพืชได้หลายชนิดค่ะ
อืมอืม
พอมีสระมีน้ำเราก็ปลูกพืชได้อีกหลายอย่าง
อืม
ตอนนี้ในป่ากล้วยก็ยังหยอดข้าวโพดต้มไว้อีก
อ๋อ
ปลูกผักไว้อีกมันมันสามารถปลูกรวมๆกันได้เยอะอะค่ะ
อืม
แล้วหนูจะเอาตะไคร้ปลูกตะไคร้ทำส่งพริกแกง
อืม
วางกล้วย ปัญหาที่ที่พบเลยก็มันไม่มีน้ำเนาะ เหมือนมีน้ำได้น้ำมาก็เหมือนกับเอาน้ำมันไปแลกน้ำมา แล้วพอได้สระมาปุ๊บเนี่ยเราก็ประหยัดต้นทุนการที่หาน้ำมาใส่ถ้าเกิดไม่มีน้ำตรงนี้ต้นไม้พี่ไม่โต เพราะมันไม่มีอะไรจะลดไงพอขอสระจากกรมพัฒน์ได้มาปุ๊บสิ่งที่ได้เลยก็ได้ต้นไม้ได้ปลาและมีแหล่งน้ำใช้ในการได้ต้นแฝกเนี่ยต้นแฝกก็กรมพัฒน์ก็สนับสนุนมานะคะ สองพันเจ็ดร้อย ต้นเนี่ย โครงการของพี่ยังจะมีการขยายต้นแฝก เพราะว่าเนี่ยเริ่มกอเริ่มโตแล้วเมื่อกี้ก็หัวหน้าแนะนำแล้วว่า ถ้าไม่ขยายต้นแฝกมันจะตายไปเรื่อยๆอยากจะได้พวกที่ว่างงานนะคะมาขยายกอแฝก ข้อดีของแฝกเลยกันดินพังทลายหน้าดินตรงนี้ถ้าเกิดฝนตกมาหรือมีน้ำมาเนี่ยมันก็จะไหลลงสระเราเลยแต่พอมีแฝกมาปุ๊บเนี่ยเรื่องหน้าดินพังทลายไม่มีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่สถานี พัฒนาที่ดินกำแพงเพชรที่ส่งเสริมสระน้ำ และก็หญ้าแฝกให้กับพี่ค่ะซึ่งถ้าเกิดไม่ได้สระลูกนี้มาเนี่ยพี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแล้งหน้าที่จะถึง พี่จะ ผ่าวิกฤตเรื่องความแล้งไปได้อย่างไรค่ะก็ต้องต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ
ไม่เพียงแต่ว่าจะขุดบ่อจิ๋วให้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ยังแนะนำในเรื่องของการปลูกแฝกในเรื่องของการทำการเกษตรแบบผสมผสานด้วยเรียกได้ว่าครบวงจรเลย
ค่ะ
แล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ขาดแคลนน้ำนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ แบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ ทั้งช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และมรนายทีวีค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงาน ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีกิจกรรม ถวายราชสักการะ มีกิจกรรม มอบโคกระบือ มีกิจกรรมปลูกต้นไม้ และก็ที่สำคัญท้ายสุดก็คือ กิจกรรมสร้างฝายเพื่อ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่ง ท่านทรงเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ